หมายนี้เราไม่ได้มาถ่ายคลิปน่าจะประมาณสักห้าหกเดือนได้แล้ว
แต่ของเขาก็ไอ้นี่
พี่วุฒิพี่วุฒิเอาแล้วเอาแล้ว
คัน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 โยก
เนี่ยผลงานผลงานตีแล้วนอน
ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องวิศวะตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกัน หรือว่าใครที่ติดตามในนามของช่องสุวรรณครชาแนลนั่นเองนะครับ วันนี้พามาออกหมายที่คลองท่าลาดนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นหมายที่ต้องใช้คำว่า หมายประจำสำหรับผมสำหรับหมายนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มาสักประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วนะครับ สภาพหมายวันนี้ก็ถือว่านะครับ ยังยังคงสภาพนะครับ ยังคงสภาพได้ดีไม่ว่าจะเป็นน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะครับ ตอนแรกเราก็กลัวว่าน้ำมันขึ้นเยอะๆเนี่ยนะครับ สภาพดินอะไรต่างๆ มันน่าจะทรุดไปนะครับ แต่ว่าดูแล้วไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับ ก็ยังคงสภาพเหมือนเดิม แล้วก็สภาพหมายนะครับ ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะยังยังอุดมสมบูรณ์ยังเต็มไปด้วยอ่าพวก เขาเรียกอะไรวัชพืชนะ <laughs> ต่างๆ หรือว่าพวกกิ่งไม้นะกอไผ่บริเวณริมฝั่งอย่างเงี้ยนะครับเห็นสังเกตเห็นไหมท่านผู้ชม คือหมายสวยมากหมายเนี้ยถ้าจะมากางเต็นท์แคมปิ้งเนี่ยน่าจะกางได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดหลังสบายๆเลยนะครับเจ็ดแปดหลังนะสบายๆเลยกางเต็นท์นะตรงจุดเนี้ยท่านผู้ชมนะครับระยะพื้นที่เนี่ยอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เมตรได้นะฮะแต่ว่าตรงนั้นน่ะก็คือมันจะป่ารกนิดนึงก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์เหยื่อกันลงแล้วก็ลองดูว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรให้รับชมบ้างนะครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานกันครับผม วันนี้ใช้เหยื่อหมักของน้ำมุ้ยนะครับก็คือเป็น หัวเชื้อลูกตาลนะครับ เชื้อลูกตาลก็เนี่ยต้องขอขอบคุณน้ำมุ้ยมากๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับลองเทสดูนะครับก็เป็นหัวเชื้อนะครับ หืมกลิ่นหอมมากท่านผู้ชมลองดูกันว่าเป็นยังไงคือผมหมักมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแหละเหยื่อนะครับผสมมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในถังนะครับอยู่นี่ หมักมาประมาณเกือบ สองสัปดาห์ได้แล้วนะครับประมาณสองสัปดาห์กลิ่นค่อนข้างที่จะ เปรี้ยวเลยแหละเพราะว่าผมชอบเปรี้ยวนะฮะแล้วก็หมายเนี่ย ปลาส่วนมากอ่ะ ที่ผมมาตกนะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือน พวกปลาที่มันชอบกินเปรี้ยวๆอย่างพวกปลากาอีสกนวลจันทร์นะหมายเนี่ย กาอีสกนวลจันทร์ตะเพียนคือจริงๆอ่ะหลากหลายแหละมีทุกชนิดของปลานะที่นี่นะ แล้วแต่ว่าความสามารถของเราหรือว่าแล้วแต่วันนั้นเราจะได้อะไรเอาง่ายๆแล้วแต่ความฟุกของเราแต่ละวันที่เราจะได้นะไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องมาลองวัดดวงกันดูนะครับการตกปลาใหม่ธรรมชาติมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าไป เขาเรียกอะไรนะอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะบางคนคือซีเรียสมากเลยออกหมายตกปลาทีหนึ่ง ต้องได้ตัวต้องได้ปลาไปแล้วไม่คุ้มก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่ามัน ถ้าคนที่ชอบตกปลาจริงมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะผมว่าบางทีเขาก็ชอบไปนั่งชิลดูบรรยากาศไป ตกปลาบ้างเปลี่ยนบรรยากาศการกินข้าวกินข้าวป่าอะไรเงี้ยนะฮะนั่งกินข้าวแบบชิลๆสังเกตไหมครับท่านผู้ชมเวลาที่เรากินข้าวเวลาเรากินข้าวที่บ้าน กับที่เวลาเราไปกินข้าวป่าหรือว่ากินข้าวตามหนองคลองบึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสังเกตว่ารู้สึกเหมือนเราจะกินข้าวได้เยอะกว่าอร่อยกว่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเวลาไปกินข้าวลักษณะเนี้ยเหมือนบรรยากาศอย่างเงี้ยมันมันฟิลมันมันฟินกว่านะครับโอเคเดี๋ยว ขออนุญาตลงเหยื่อก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ตะขอเดียวนะฮะ
แต่ของเขาก็ไอ้นี่
หยุดหยุดเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ใช่โยก
คันแข็งเลยอ่ะ อืม
เหมือนพี่
น่าจะอยู่นะ น่าอยู่นะ
อยู่แต่มันจะไม่เห็นดิ้นเลยวะ
เอ้าทำไมเบาอย่างนั้นนะ
มันมันมันหนักอยู่นะแต่มันไม่ดิ้นอ่ะ มันเกาะไม้ป่ะเนี่ย
<laughs>
ฮะ เห็นดิ้นอะไรเลย
เอา มันกินย้อนป่ะ แต่พี่วุฒิน่าจะลากสายมันมาด้วยผู้พันไปเอาคันที่สองมา
เฮ้ยมันจะไม่ลากมันหรอลากลาก
ได้ใช่ลากคันที่สองลากมา เออ เออพี่วุฒิใช่ประมาณนั้น
แค่นี้เลย มันก็ตีออกข้างนะ
อืม อยู่ไหมอยู่ดิอยู่ดิ
ตัวแค่นี้
อ๋อลากคันแข็งขนาดนั้นตัวแค่นี้นะ โอ
ขอสองขอสอง้ขอ
กำมังอะ คือชุดเนี้ยชุดพี่อุ๊ดไปตกแม่น้ำมาเมื่อวานนี้นะครับก็คือว่าแกใส่ตะกั่วเม็ดใหญ่ไว้แล้วก็คันแข็งด้วยนะครับ อ่ะแต้มแรกของเรานะครับวันนี้สำหรับ งานผลงานวันนี้นะปลากระมัง อ่านี่ครับ โดนสองขอแต้มแรกครับ คือชุดนี้เป็นชุดแม่น้ำเมื่อวานนี้นะครับครั้งนี้เมื่อวานนี้พี่อุ๊ดไปล่า ปลาปลาอุก
ในขณะนี้แม่น้ำก็เอามาอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ไปล่าปลาอุกกับปลาเลยนะ
มาสั่งก็ได้
ปลาตะกวาดเพียบเลย
มาคราวนี้มันกอไม่เห็นสักลูกเลย ก่อนเอ๊ะมือเจ็ดต้นเลยสี่ห้าลูกมาวันนี้อย่างตัด
ยังวัน
หืม
มีได้ปะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาก็ปั่น
วัน หัวมือนี่คือ
ขวัญขวัญขวัญขันนั่นขันขันแรกขันแรก มันน่ะย้อนตึงย้อนตึงอยู่น่ะ
หายอย่างนั้น
ขันที่กูตีนขนมปังน่ะ มันเป็นกุ้งบ่
นี่ดิ
ค่อยๆค่อยๆก่อสายนู่น
มันมีนี่
ไม่หรือเปล่ายังงัดอย่างเดียวเลย
กิ่งไม้แล้วล่ะ
หลุดแล้วติดปลาก็หลุดอะ งัดขนาดนั้นอะ
อยู่นะ ยังไง
นั่นไง โชว์โชว์โชว์
ทำไงโซ่ล่ะโอ้ยอายกระจก
โอ้เดินมาใกล้ๆโชว์ท่านผู้ชมหน่อยนี่ครับผลงานผมครับกูพันเบิร์ด
เนี่ยผลงานผลงานตีแล้วนอน
ได้เยอะครับไปด้วย
ไปได้แล้วมันรอดที่ไต่ทองนี่ดอก
ดูไหม อืมรู้ไหม
ถ้าถ้าขี่รถเป็น ไปเดือนดีใจเลย ถ้าถ้าเดือนขี่รถมันจะวิ่งหนาหักแอะหักแอนเนี่ย
มันนี้มองนี่ครับมองหลงมองนึงเนาะกะถ้ามองนั่นกับมองใต้สะพานมองคุณน่ะ
เออ
หลงไง
ถ้าคุณผมกับไปนอนสองเทื่อแล้วสะพาน
อืม แต่
ว่าติไปพูดว่าติไปใต้ฟ้ามันนะ
สะพานอยู่ขายไก่ทุกวันเนาะ
เพราะว่าน้องมันหลานขี่รถแวะเขามันมีกวนมาบอกเมื่อเขาพูดไปเขาใต้สะพาน
ครับ
เขาไอ้ใต้ฟ้าหมูเนี่ย
อ๋อ รุดรุด
ไปเบิ่งมือเบิ่งยังตัวอันตัวเดียวเลย อ้าวโดนแล้ว เอ๊ะท่านอื่นไม่ใช่เชื่อมันนะ ไอ้เจ็บจ่าจิตจ่าบริฟ้าเส้นนั่น เป็นลูกเนี่ย
ไก่พ่อมนะ โอ้ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่เอาอยู่ มาอะไรเนี่ยตะเพียนนึกว่ะพี่วุฒิเอาอีกอะ เออกำมังโอ้โหตัวโตว่ะ มาแล้ว กำมังตัวอย่างสวยแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ห่างตัวแต่ตัวดีนะไซส์ดีครับกำมัง ตัวสวยนะครับ พอดียืนดู ลุงแกนี่อยู่ แก๊งลุงสองลุงนะไปลงเบ็ด อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเบ็ดลาวนะครับเบ็ดลาว เนี่ยสามสี่ตัวไซส์เดียวกันหมดเลยกำลัง ปลาเริ่มกินตอนสายๆนะท่านผู้ชมไม่ใช่สายกินช่วงบ่าย ปลากินช่วงบ่าย ช่วงบ่ายมาเริ่ม ตอนนี้เริ่มน่าจะประมาณ จะบ่ายโมงแล้วท่านผู้ชมประมาณ ไม่ถึงบ่ายโมงเที่ยงยี่สิบ ปลาเริ่มขยับแล้ว ช่วงเช้ามานิ่งกิกเลยลงเบ็ดไปคันไหนตีเหยื่อลงไปก็เงียบเงียบนะครับ พี่ว่าน่าจะกินช่วงบ่ายนะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ มารอดูกันว่าช่วงบ่ายมันจะเอาจัดๆหรือเปล่า ปลาไม่เห็นขึ้นน้ำเลย ปกติเนี่ยมาที่เนี่ยขึ้นน้ำทีนึงโอ้โห มีไซส์สามสี่อ่ะ ตอนนี้เนี่ยคือ ไซส์ตัวขีดยังไม่เห็นขึ้นเลย ไม่ <laughs> เห็นขยับเลยนะ ลุ้นกันต่อครับ เก็บไปก่อนกำมังก็เก็บไปก่อนตอนนี้ ปลาอะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อน ระวังกันอีกที ไป ตอนนี้เริ่ม มีตัวขยับบ้างนะท่านผู้ชม สามสี่แต้มนะกำลัง แต่ว่าปลาใหญ่ยังไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าปลาเริ่ม เริ่มมีการขึ้นมาหายใจบ้างนะครับปลาใหญ่ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ผมลงเบ็ดตั้งแต่ไม้แรกเนี่ย ไม่มีปลาอะไรขยับเลยนะครับไม่มีแม้กระทั่งปลาขึ้นน้ำเลย นะครับก็คุยกับพี่วุฒิอยู่ว่าปลาหมดแล้วหรือเปล่า <laughs> นะปลาคลองหมดแล้วหรือเปล่านะแต่คงไม่ใช่หรอกไม่ไม่ได้หมดหรอกปลามันมีเรื่อยๆแหละแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะกินเหยื่อยากขึ้นเนื่องจากนักล่ามันเยอะนะครับอย่างเมื่อกี้ก็มีลุงสองคนเนี่ยมาก็มาลงเบ็ดลาวนะครับเบ็ดลาวแถวเนี้ยบริเวณด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยคือเป็นเบ็ดลาวทั้งหมดเลยแล้วก็มีรอบหลังใหญ่ๆ นะหลังเท่ากับ โอ่งแดงอ่ะ <laughs> หลังใหญ่ดักปลาอยู่ ก็คือ เอาง่ายๆว่ามันมันมีของที่แบบ คนล่าอยู่อยู่ทุกอย่างอะทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตะข่ายไม่ว่าจะเป็นเบ็ดลาวหรือว่าเป็นตัวรอบอย่างเงี้ยนะครับ คือ เต็มไปหมดอะนะครับเอาง่ายๆเต็มไปหมด ดังนั้นปลามันก็ค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็ค่อนข้างระแวง สุดๆแหละนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อว่าช่วงช่วงบ่ายจะมีผลงานอะไรให้รับชมบ้างนะครับ ผมพี่อุ๊ดเป็นงานแม่น้ำนะทุกคน <laughs> งานแม่น้ำครับ สายมันก็จะใหญ่หน่อย โอ้โห เออ แทบไม่รู้เลยว่า ว่านี่คือติดปลานะครับ โอ้โหกำลัง ไซโบโบอีกแล้ว อืม กำลังเอาลีไว้ กำลังเอาเรื่อง ที่นี่นะ ตัวสวยอยู่ อิดเต็มปากดีมากเลย ไซส์เดียวกันเนี่ยพี่วุฒิเหมือนคอกเดียวกันวะ วัดแบบไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าโดนปลาคือสายหนักตึงเลย โดนโอ้โหโดนครับ คัน โอ้โหตะขอใหญ่ด้วยถ้าโดนกำมังก็ตัวใหญ่แหละ <laughs> โอ้ น่าจะกำมัง อยู่อยู่โอ้ยตะเพียนว่ะพี่วุฒิโอ้โหเหยื่อเปรี้ยวมาแล้วอ่ะอือ
มันปาดที่
สาดทิ้งไปแล้วด้วยเรื่องเรื่อง โอ้โห หมดไปแล้วแล้วท่านผู้ชมเหยื่อ <laughs> ตัวเปรี้ยวอ่ะหมดไปแล้ว เหลือแต่กลิ่นหอมในนี้โอ้ย ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว อืม
หนับไปเพี้ยนไปเพี้ยน
อืม
กำลังตีมือ
เต็มเต็มครับตะกี้ นี่ฮะท่านผู้ชม เพียน ไซส์งามๆแล้วก็หมดไปแล้วด้วยเรื่องเรื่อง นะครับ สาดทิ้งพร้อม <laughs> ใสสวยๆตะเพียนนะฮะ อ่ะไป มาแล้วมาแล้ว กีโดนปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะท่านผู้ชมหลังจากที่ ผมเปลี่ยนมาผสมเหยื่อใหม่นะครับ เหยื่อเก่าที่หมักไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับผมคิดว่ามันน่าจะกินเปรี้ยวแรงจัดก็เลยทิ้งนะครับทิ้งไป ก็เลยตีไม้สุดท้าย นะครับตีลงไปริมฝั่งนั่นแหละนะครับ ปลาตะเพียนกินซะงั้นนะครับตั้งแต่เจอปลากระมังมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยกระมังลวด ยาวตั้งแต่เช้าเลย นะครับ เพิ่งจะมาเจอปลาตะเพียนนี่แหละตะกี้นะครับแต่เหยื่อมันกลิ่นมันเปรี้ยวผมคิดว่ามันน่าจะโดนแหละตอนแรกอะแต่ว่ามันก็ไม่เอาสักทีก็เลยสุดท้าย ผสมเหยื่อใหม่นะฮะแล้วก็เหลือไม้สุดท้ายที่ตีลงไป ปลาตะเพียนก็เอาซะงั้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครึ่งท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับช่วงเย็นๆจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าจะกินจะจัดไหม หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกันกับช่วงเช้านะครับ
อะไรเนาะ ยังไง นี่เนี่ยข้างฝั่ง
ปลารอบฝั่งฮะ
ปลาแล้วฝั่งเลย ทันลูก ไหนว่าทันวะ
น่าจะพันน่าจะพัน น่าจะเปลี่ยนว่ากำมัง ยังไงนะ โอ้เปลี่ยนทองแดง เต็มท้องว่ะ ริมฝั่งครับ ท่านผู้ชม ตัวสวยๆตะเพียน วันมาตีผู้พันเบิร์ตตีประชิดฝั่งเลยฮะริมฝั่ง เอาวัน
สั่งอีกแล้ว
ตัวสวยตะเพียนทอง ตะเพียนเริ่มมาตอนนี้ เหยื่อใหม่ก็ได้ผลเหมือนกัน เอ้ามันจะกินคันเขาคนเดียวอะมันกินไป ตัวใหญ่นั้นใช่นะน่าจะตะเพียนนะ ว่าแล้วไงตอนเย็นเอาจริง เอาจริงเย็น นะ เย็นมันเอา เย็นมันเอาเย็นมันเอา อุ้ย กระมังใหญ่ไว้ โอ้กระมังใหญ่ไซส์ F เอา
สองคันเลยตอนนี้
สองคันเลยดิ เออ ไป มังใหญ่ไซส์ F ครับ ตัวสวยเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ ละมังไซส์ดีมากเลย นี่ครับ ตอนนี้เย็นเอาแทบทุกไม้เลยตอนนี้นะครับตอนเย็นอะ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ มาแล้วเว้ยดูเว้ย
เขาขึ้นเขาขึ้นมาเลยไงก็ขึ้นไปขึ้นมา ไม่ไล่ปลามันนี่หว่า ปลาอยู่นะ เอาลูกจะตัดขึ้นว่ายิงงูว่าเยี่ยม
เปลี่ยนไปของเขาใหม่เลย
พอได้รุ่นไหมล่ะคิด ได้แล้ว ฮะ
ได้ปะ
เหมือนว่าท่านเหนียวเมียเลยไปปลูกไว้ใจเชื่อ
เอาผูกเบ็ดไว้ซื้อป่ะเนี่ย
เออ
ผมไปไล่หามึงว่าสิล้มหมองแดงสิบ่
เออไปปลูกเหล้าเหล้า คันเดียวนี้กินคนเดียวเนี่ย รอดสุดยอด แต่นี้เอาทุก อยู่ ไปลงเหล้าลงยังไงคือเที่ยว เที่ยวเนื้อไปวิ่งมันร้อนคือ สูงสูง แลนวูวูแค่นี้เนาะ แต่ก็มั่งหน่อย
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็หมดเวลาพวกเรานะครับตอนนี้เวลา เกือบจะห้าโมงแล้วนะครับสี่โมงสี่สิบนะครับ ปลาก็เริ่มนิ่งตั้งแต่ ลุง หรือน้าเขาอะลงตะข่ายฝั่งนู้นนะครับคือปลาตอนแรกอะตอนที่ยังไม่ลงข่ายอะปลามันเหมือนขยับขึ้นมามากินเหยื่อนะครับแต่พอแกลงข่ายดักหน้าเสร็จปุ๊บอะ ปลาเริ่มเงียบครับเริ่มเงียบเงียบเป็นชั่วโมงเลยเราก็เลยว่า กลับดีกว่านะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทำให้เราพิสูจน์ได้รู้แล้วว่าช่วงบ่ายนะเป็นช่วงที่ปลา น่าจะกินในฤดูกาลนี้ยังไง นาๆท่านไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ไปตกปลาในฤดูกาลนี้ก็ลองเปลี่ยนเวลาลองดูนะครับเปลี่ยนมาเป็นช่วงบ่ายลองดูนะครับช่วงเช้าไม่กินก็อาจจะต้องรอช่วงบ่ายก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับทีมงานพวกเรานะครับทีมงานเบ็ดตอดนะครับกับช่องวิศวะตกปลาวันนี้ผมพี่อู๊ดนะครับแล้วก็ผู้พันเบิร์ตนะครับ
หมายปราบเซียน
ขอตัวจากลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ มาวัน ผลงานวันนี้พอได้พอได้ตัวพอได้กินนะครับ ห่างๆตัวหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะนี่ครับปลาทั้งหมด น่าจะประมาณสัก ยี่สิบกว่าตัวไม่ใช่ยี่สิบหรอกสิบประมาณสิบกว่าตัวนะผม